Here we go.
문자 뽕뽕. We
พี่พายุทานสิครับ มือขวาครับมือขวา มือขวาลูก มือขวาพี่พายุมือขวาครับ อ้าว รถพี่พายุแบตหมดแล้วเขาบอกให้ชาร์จอะ พี่พายุชาร์จเป็นไหม ฮะ อืม ดูสิแบตเตอรี่โลเนี่ย
We, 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 we,
กล้วยกล้วย Battery is low.
Me, me, me,
มุนจับปงปง
อืม
นกนกบิน นี่คนนี้ก็จะเล่นแล้วนะทีนี้
ไม่เอาพายุ ไม่เอาครับ ป้ามาเก็บผักไปเดี๋ยวพี่พายุเอาไป อ่ะเฮียครับเฮียแสก
ไม่เอาไม่เล่นอันนี้ไม่เล่นอันนี้สกปรกไม่เอา ไม่ได้
อ้าวลงแล้ว ลงกระมังแล้วครับ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้ มันใหญ่ไปอันนี้มันใหญ่ไปลูก
มุนจับปงปง
อะ พี่พายุ ว่ายน้ำไหม อ่ะว่ายน้ำ
พี่พายุว่ายน้ำก่อนพี่ไปว่ายน้ำ เอาเลย อะไรอ่ะ เอ้า ขึ้นรถแล้วว่าย โอเคมาอ่ะเราทำความสะอาดก่อนเร็วพี่พายุว่ายน้ำก่อน อ่ะไปว่ายน้ำไปตรงนู้นพี่พายุว่ายน้ำไปตรงนู้น
มาว่ายน้ำมาพี่พายุ
ว่ายน้ำก่อน
เอาอันนี้เหรอ
ไปว่ายน้ำก่อนอ่ะพี่พายุไปว่ายน้ำว่ายน้ำให้หมา
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย ว่ายน้ำเหนื่อยจริงๆเลย
มนจับปงปง
เหยียบอะไรยายเหยียบอะไร ยายไม่ได้เหยียบ
เจียวเจียว
อันนี้ไม่ได้ อันนี้สกปรก
เจียวเจียว อืม เจียว นั่นเนาะ
นกร้องลูกนก
น้อง
อืมนกร้องครับ นกบิน
เอา เกา กา นก นก น้องนก นก
มันไม่หิวหรอกมันเล่น
นก นกนก
พายุอ่ะ
นก น นก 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 อืม นก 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 เก้า นก ได้ ได้ ได้
พี่ใส่
ได้
ยายยายยาย ยายก็ไม่หันเลยหลานเรียก
ดูหน้ายายสิ เยิ้ม
ได้
ยายหน้าเยิ้มร้อนมาก หกทำหกแล้วนะ
พี่สายฟ้ากลับมานั่งกินครับ
ไปนั่งกิน
ไปนั่งครับ
นก
รู้แล้วมีนก
นก
บ้านยายมีนกเยอะ
เยอะ
อืมเยอะ
นก
อืม
นก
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 อืม
นก
อืม
สาม
อ่า บันเทิง
โอ้ยร้อน เข้าบ้านเถอะลูก
ให้กินให้เสร็จก่อน อันนั้นยายทำอะไรฮะ
อันนี้อุ่นอุ่นขนมมา
อ๋อขนมขนมเทียนอ๋อ
เทียน อันนี้ไม่รู้อุ่นอะไรของเจี๊ยบเจี๊ยบอะไร ไม่รู้ เต็มบ้าน อืมรู้ มันหก
เยอะ
มันตก น่ะ ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บไม่เอา no no
ไม่ ไม่ นก นก
จะกลับมานั่งก่อนกินข้าวก่อน ไปละ
นก นกนก นก นก นก
นกไปแล้ว
เลี้ยว
อืมไปแล้ว
เลี้ยวนก ได้ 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 ได้นกนก
เสียงอะไร
นก
เสียงแก๊ส อ๋อ ไม่หมดหรอกต้องเบาแล้ว
นก นกไหน นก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 
นกนกมันบินลูกนกมันบินบนฟ้า
นก ตา ตา อืม
No no พี่สายฟ้า
ตา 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 นกนก
หืม
นก
นกมันบินบนฟ้า
ตา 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 นก นก
รู้แล้วนกนกเยอะ
มนจับปงปง